สำหรับเรื่องที่ห้าหรือเรื่องสุดท้ายในรอบนี้นะฮะก็เราจะพูดถึงหนังฮ่องกงนะครับซึ่งบอกชื่อใครๆก็รู้จักฮะผู้กำกับคือหว่องกาไวนะครับหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วมาฉายเมื่อประมาณ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หลายปีมาแล้วอ่ะเคยมาฉายเมืองไทยด้วยเข้าฉายแรกๆนี่คนดูไม่รู้เรื่องนะสมัยก่อนนะฮะคนว่าหนังมันสวยจริงแต่ดูไม่รู้เรื่องแต่ปรากฏหนังเรื่องนี้ได้ได้รับรางวัลกวาดต่างๆมาทั่วโลกนะส่วนสุดท้ายเป็นภาพยนตร์ที่หลายคนใฝ่หาและหลายคนอยู่ในใจนะทุกวันนี้คนก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ลึกซึ้งกับมันมากขึ้นนะครับ Day of Being Wild นะครับซึ่งเรื่องนี้นะมันก็มีปมทางจิตวิทยาทุกท่านคงจะจำหยกใจได้ใช่ไหมนะหยกใจซึ่งเกิดมาไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยซ้ำไปเพราะผมดูแล้วเหมือนกับคุณแม่จะอาจจะมีสามีซึ่งมีฐานะที่ดีนะฮะแต่ยกใจนี่ไม่รู้ไปได้กับใครไม่รู้ว่าคุณแม่ก็ยอมรับไม่ได้เพราะกลัวสามีที่รวยจะรู้นะฮะก็เลยยกให้สตรีนางหนึ่งแล้วก็เลี้ยงดูอย่างกระพ้องกระแพร่งนะแกก็มีปมอยู่มาโดยตลอดว่าทำไมแกชีวิตแกเป็นอย่างนี้นะครับแต่เนื่องจากว่าโอ้รูปงามดังเทพบุตรกรีกนะเหมือนกันนี้มันจะมีปมอันหนึ่งคือภาษาจิตวิทยาก็มาจากตำนานในกรีกนะฮะคือนาซิซัสนาซิซัสนะครับนาซิซัสเนี่ยคือบุรุษรูปงามสมัยกรีกโรมันนี่แหละสมัยกรีกนะฮะวันๆไม่ได้ทำเลยฮะชอบส่องกระจกดูตัวเองนะครับว่ารูปเอาข้านี่ช่างงดงามเหลือเกินนะครับใครๆก็อยากจะเป็นเช่นข้านะครับใครๆก็หลงก็ไม่ได้ทำอะไรฮะดูกระจกในรูปตัวเองดูจนกระทั่งตัวเองตายไปเลยอย่างเงี้ยฮะ อ่าเนี่ยนาซิซัสนะครับยกใจก็คือ นาซิซัสคนหนึ่งนะครับเรามาดูธรรมชาติของยกใจอย่างนี้ฮะเขามีเสน่ห์นอกจากรูปโฉมเขาแล้วเขายังมีคารมที่ดีด้วยเพราะความชำนาญไงฮะความชำนาญในการพูดเพื่อการสนองแฟนตาซีของสาวๆนะฮะในหนังนี่ชัดเจนเลยในบทที่ยกใจเนี่ยไปเจอกับสตรีสวยๆคนหนึ่งเอ่อจางมันอี้ใช่ไหมในเคาน์เตอร์ที่จางมันอี้กำลังขายของยกใจก็มีคำพูดอีกหนึ่งนาทีบ่ายสาม เวลานี้คุณอยู่กับผม เพราะคุณเนี่ยผมจะจดจำนาทีนี้ไว้อ่าเขาก็พูดแล้วเขาลืมฮะแต่ผู้หญิงเอาไปฝันเลย เอาไปฝันเลยความมีเสน่ห์ของเขาคือการคาดเดาไม่ได้อะการคาดเดาไม่ได้นะไอ้ความที่รู้ทั้งรู้ว่าเขาไร้อนาคตนะฮะเช่นผู้หญิงหลายคนติดเขาแจเลยแต่เขาบอกว่าคุณอย่ามาอยู่กับผมเลยผมมันไร้อนาคตอะไรเงี้ยแต่ความไร้อนาคตของเขาเนี่ยเป็นที่เมตตาของสาวๆนะฮะเพราะรู้สึกว่าเหมือนกับผู้หญิงจะต้องมาฟูมฟักคือผู้หญิงที่มีสัญชาตญาณในความเป็นแม่สูงอ่ะ มักจะชอบผู้ชายประเภทนี้ทำไมไม่ทราบทั้งทั้งที่มีความเจ็บปวดของเธอในในท้ายที่สุดนะครับผู้หญิงส่วนมากแล้วจะคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงผู้ชายลักษณะนี้ได้เธอให้ความรักเขาพอ ให้ความเมตตาให้ความเสียสละเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างฮะเขาจะดีขึ้นแต่จริงๆแล้วไม่ดีขึ้นหรอกครับหรือว่ามันเป็นสันดานเข้าไปแล้วฮะยิ่งคุณพยายามไปเปลี่ยนเขาเนี่ยเขายิ่งถอยเพราะว่าคุณจะรู้สึกเขาจะรู้สึกว่าคุณเหมือนเชือกเส้นใหญ่ซึ่งไปรัดคอจนเขาหายใจไม่ออกอะนะความหวังดีของคุณน่ะมันก็มันยาขมนะฮะยาขมหม้อใหญ่ซึ่งเขาไม่อยากกินหรอกครับนะฮะดังนั้น สิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะหนีจากคุณไป มันมีตำนานซึ่งใครก็พูดถึงนะครับตำนานนกไร้ขาใช่ไหมฮะอ่าตำนานนกไร้ขาที่บอกว่าเอ่อนกไร้ขาเนี่ยบินว่อนอยู่บนท้องฟ้าปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเยอะเหลือเกินนะครับนกไร้ขามันก็จะบินไปเรื่อยๆมันก็ไม่ลงดินมันจะลงดินต่อเมื่อมันตาย เราจะรู้สึกว่าความเหงาและความบาดลึกอะไรเนี่ยมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะฮะคนเหล่านี้มักจะมี ไอ คิว สูงนะมี ไอ คิว สูงด้วยแต่ไร้ความซื่อสัตย์นะฮะคือผูกพันกับใครไม่เป็นนะครับแล้วก็มักจะชอบมีความทรยศหักหลังหลอกลวงนะเรียกว่า anti social personality อันหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ควรจะระวังคนลักษณะนี้ไว้นะฮะเรียกว่าดีแต่เปลือกนอกเท่านั้นเองในหนังเนี่ยเห็นอย่างชัดเจนว่าเอ่ออย่างสุดท้ายเขาก็ไปหาคุณแม่เขาจนได้แต่สิ่งที่ได้รับการตอบแทนคือคุณแม่ก็ปฏิเสธจะเจอเขาฮะก็เลยยังความเจ็บปวดให้กับยกใจเป็นอย่างยิ่งดังนั้นตัวที่แม่เลี้ยงที่เลี้ยงดูเขามาเนี่ยก็ไม่ได้เลี้ยงดูด้วยด้วยความรักหรอกครับสิ่งที่หนังสะท้อนก็คือคำพูดของแม่เลี้ยงในวันนั้นที่ไปเอาเด็กเขามาเลี้ยงอ่ะบอกว่าวันนั้นฉันออกจากโรงพยาบาลมาฉันมีความสุขมากต่อไปฉันไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการเงินอีกแล้วเพราะทุกเดือนฉันจะได้ห้าสิบเหรียญจนเขาอายุสิบแปดเนี่ยแสดงว่าแม่เลี้ยงนี่เลี้ยงเพื่อเงินนะฮะอาจจะมีความผูกพันบ้างแต่เวลาดูแลเอาใจใส่คงไม่ค่อยมีแต่ความผูกพันเนี่ยมันย่อมจะมีบ้างแต่ความรู้สึกของยกใจจะไม่เหมือนกับเด็กทั่วๆไปที่ได้รับความอบอุ่นเนี่ยนะครับคือเด็กยกใจเนี่ยมักจะขาดพื้นฐานความไว้วางใจนะครับแล้วก็ขาดพื้นฐานความรักดังนั้นถึงแม้จะไม่มีแม่ที่เลี้ยงมาแต่ผู้เลี้ยงเนี่ยมีความสำคัญถ้าเกิดมีการเอาใจใส่มีความเข้าใจเนี่ยก็จะไม่เกิดปัญหาอย่างนี้แต่เนื่องจากว่าหนังสะท้อนว่าไอ้การปล่อยปละละเลยหรือที่ต้องคว้างคว้างให้เด็กทั้งหนาวทั้งหิวทั้งว้าเหวทั้งเจ็บปวดเนี่ยมันก็ผ่านมาตลอดสิ่งเหล่านี้มันได้ฝังอยู่เกิดเป็นความรู้สึกอันเลวร้ายนะฮะเกิดเป็นบุคลิกที่แปรปรวนนะครับไอ้ความไว้วางใจมันย่อมจะต้องเกิดขึ้นตั้งแต่อายุศูนย์ถึงหนึ่งขวบแต่มันไม่มีฮะอายุหนึ่งถึงสามขวบเนี่ยเกิดเป็นความขี้กลัวแล้วก็ไม่มีความมั่นใจอายุสามถึงห้าขวบเกิดไม่กล้าคิดไม่กล้าทำอะไรอายแล้วเกลียดตัวเองด้วยอายุหกถึงสิบสองขวบมีความรู้สึกท้อถอยและรู้สึกตัวเองด้อยค่าสิบสองถึงสิบแปดขวบเกิดความรู้สึกสับสนในชีวิตสิบแปดถึงสามสิบโดดเดี่ยวอ้างว้างแต่กลัวการถูกมัดผูกพันแล้วก็ไม่รักใครเลยอันนี้เป็นตามทฤษฎี Psychosocial Development ของอาจารย์ปรมาจารย์คือเอ่ออิริกสันนะอิริกสันมันมีประโยคสุดท้ายประโยคในหนังเนี่ยความสัมพันธ์ของเขากับแม่เลี้ยงเราเห็นชัดเจนเลยแม่เลี้ยงบอกว่าฉันเลี้ยงเธอมาฉันให้เธอได้ทุกอย่างแต่เธอเคยทำให้ฉันมีความสุขบ้างไหมยกใจก็บอกว่า ไม่เคยทำให้ผมมีความสุขหรอกในเมื่อผมไม่มีความสุขเราก็ต้องไม่มีความสุขด้วยกัน แต่ผมคิดว่าไอ้ตำนานนกนกไร้ขาเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ในทุกสังคมนะฮะโดยเฉพาะสังคมยุคเนี่ยซึ่งขอให้ทุกท่านก็จะต้องอ่านคนให้อย่างชัดเจนแล้วก็ต้องระวังตัวกันไว้ด้วยนะฮะโดยเฉพาะคุณสาวๆนะฮะครับ